น้ำปลาร้าต้มเองนะคะ บีบเลย ข้นๆ น้ำปลาอูมามิใส่แล้ว คนเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ โคเรโคเรค่ะ ไม่ต้องชิม ใส่มะเขือเล่นนะคะ ปลาด้วย ใส่เห็ดด้วย ผักอีตู่บ่มีบ่ต้องถามหานะคะ ผักอีตู่หายากค่ะ แจ่วเสร็จแล้วเด้อ ใส่มะเขือเล่นนะคะ มะเขือเปรี้ยวนะคะ มะนาวอีกสองหน่วยนะ บ่เผ็ดเด้อ ใส่ผู้เฒ่า เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว